สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมาที่วัดสระกำแพงใหญ่นะคะ เราถึงจุดหมายปลายทางวัดสระกำแพงใหญ่แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์วัดสระกำแพงใหญ่กันนะคะ นู่น เข้ามาเราก็จะเห็น ไปปราสาทก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน เราถ่ายรูปในวัดสระกำแพงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อย บรรยายให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เราเดินมาจากสถานีอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ห่างจากสถานีประมาณกิโลนิดๆหนึ่งนะคะทุกคน เนี่ย ด้านหน้ามา เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะ โอเค อยู่หน้าวัดสระกำแพงแล้วนะคะทุกคน นี่อันตรงนี้หรือเปล่าเนาะที่เป็นปราสาท กำแพงใหญ่ เนี่ย พิพิธภัณฑ์ สระกำแพงใหญ่ โอ้เหรอคะตรงนี้หรือเปล่า เนี่ย สวยงามนะคะทุกคน อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ สวยงามนะทุกคน เป็นครั้งแรกนะคะที่มานะทุกคนเนาะเป็นครั้งแรกที่มานะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปถาม ว่าจุดอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ โอเค เราจะถ่ายทำแล้วก็ตัดลงเป็นช่วงๆตอนๆไปนะคะทุกคน นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ อ๋อนะคะทุกคนนี่เราจะเข้าไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ ไป ค่ะทุกคนเราเข้ามาแล้วนะคะโอ้โห โอ้ สวยงามมากเลยนะคะทุกคน ดูความสวยงามนะคะ อ๋ออันนี้บริท้าวเวสสุวรรณโนนะคะทุกคน กำแพงใหญ่ สวยงามนะคะทุกคน เนอะ เข้าไปข้างในเลยบอกพ่อ เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวหนูเอาวิวด้านนอกก่อนด้านนอกก็งาม
ด้านนอกก็ได้
จ้ะ หนูมาจากสุรินทร์ได้บ่มาจากจอมพระพุ่น
อ๋อ
จ้ะนั่งรถไฟมา อ่านแต่ในอ่าน ศึกษาในนี่อยากเห็นก็เลยมาครับพ่อ ท้าวเวสสุวรรณโนนะ
รินก็100 โล
ค่ะ แล้วปราสาทอยู่ตรงไหนครับพ่อ
ปราสาทเนี่ย
ข้างใน
นี่
อ๋อเดี๋ยวหนูจะไปปราสาทก่อนค่อยมากราบ
ตรงหัวงูเนี่ย หน้าปราสาทน่ะ
อ๋อแล้วค่ะ
เห็นไหมน่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูไปปราสาทก่อน
เดินนี้ก่อนได้เดินสะดวก
<laughs>
ของวัดโพ
วัดโพ
นวดได้ดมได้หอมแตะไปเลย แตะไปเลย
ค่ะโอเคครับพ่ออันนี้ก็คือบริเวณวัดนะคะทุกคนเราเข้ามาด้านหน้า
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเดินเลาะไปเนี่ยเลาะตามถนนเนี่ย
สระกำแพงนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูฮะเราเก็บบรรยากาศอยู่ตรงนี้เราเดินเข้ามาด้านหน้าก็จะเจอท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ อยู่มาขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณได้นะคะข้างในเป็นอะไรนะคะพ่อ
ข้างในเป็นเขา กำลังสร้าง
อ๋อเหรอคะ
เป็นพระ
ต้องถอดรองเท้าก่อนไหม
เดิน ไม่เดินเข้าไปเลยเพราะยังไม่เสร็จเดินเข้าไปเลย
อ๋อเหรอคะจ้ะจ้ะ เดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปดู
เข้านี้ไปเลย
ปราสาทนะคะ อ๋ออันนี้เป็น ศาลนะคะ อ๋อนะคะทุกคน สวยงามมากเลยนะคะทุกคน เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันอันนี้จะเป็นถ้ำนะคะ ของพระองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจคนสร้างพระหยังค่ะนาคุณอาคะ อันนี้ซื้อจังไรคะ
หลวงพ่อสมหวัง
หลวงพ่อสมหวังนะคะอ๋อนะคะอันนี้ก็คือพระพุทธรูปหลวงพ่อสมหวังยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
หลวงพ่อสมหวังพระอาจารย์ท่านตั้งชื่อไว้
สร้างมาได้กี่เดือนแล้วคะ อ๋อสร้างมาได้นานหรือยังคะนี่
ในช่วง ที่กำลังก่อนี่แหละเพิ่งจะมา ภายสร้างมา2 ปี 3 ปีนะครับเพิ่งจะมาได้เท่านี้
อ๋อ ค่ะอ๋อนะคะอันนี้ก็คือหลวงพ่อสมหวังนะคะ
2 ปี ครับหลวงพ่อสมหวัง
ค่ะโอเคนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ
ข้างหน้าก็เป็นท้าวเวสสุวรรณทางด้านหน้านะครับ
ค่ะโอเคค่ะ
ส่วนด้านนู้นก็เป็น ส่วนด้านนู้นก็เป็น
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรา ค่ะ เดี๋ยวเรากำแพงโบสถ์สระกำแพงใหญ่นะทุกคนสวยงามงดงามมากอลังการมากเลยนะทุกคน โอ้โห สวยจริงๆ เนี่ย เป็นครั้งแรกที่แอดมินมานะคะทุกคนเนาะเป็นครั้งแรกที่มานะคะ มาเยี่ยมชมนะคะ กับพระประธานได้เลยค่ะด้านในนะคะ ทุกคนนี่ สวยงามจริงๆเดี๋ยวเก็บภาพให้ชมกันนะคะ ทุกคนเนาะ เนี่ย วัดสระกำแพงใหญ่ศรีสะเกษก็เข้าไปกราบพระประธานได้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือบรรยากาศวัดสระกำแพงใหญ่นะคะ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนสวยงามอลังการมากเลยนะคะ แอดมินก็จะเก็บ คลิปไว้ให้ชมกันนะคะ ทุกคนเนาะ ทำเป็นวิดีโอให้ชมกันนะคะ ทุกช่วงทุกตอนแล้วก็เป็นคลิปนะคะ ทุกคน ชมอุโบสถแล้ว เดี๋ยวค่อยมากราบพระประธานด้านใน เดี๋ยวเราจะไปดู ปราสาทด้านหลังนะคะ นี่นะคะใหญ่มากเลยนะทุกคน เนี่ย สวยงามจริงๆ สวยจริงๆนะคะทุกคน เนี่ยอุโบสถ ใกล้ไปไหม นี่ สุดจริงๆสุดอลังการมากเลยนะคะทุกคนวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราก็พาทุกคนทุกท่านมา เยี่ยมวัดสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ทุกคนเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในมุมสวยๆในวันนี้นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ เราก็ไปมา หลายที่แล้วนะคะ ทุกคน เป็นพระหลวงปู่เคืองหลวงปู่เคือง นะคะสุพัฒโนหรือเปล่านะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ แต่ก็ท่านประธานอภัยด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ข้าพเจ้าเดี๋ยว ไม่ได้มาลบหลู่ก็ขอ อำนาจบุญญาบารมีนะคะ ทุกคนก็ เผยแพร่ภาพ ที่สวยงามนะคะ สวยจริงๆนะคะ ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเรามาค่อยมาเข้าข้างในนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอเข้าข้างใน สวยงามจริงๆนะคะ สวยจริงๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีจุดอะไรบ้างนะคะ ไม่เคยเห็นวัดอะไรที่สวยงามขนาดนี้นะคะทุกคนเนาะ เนี่ย ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะ เดินเหมือนเดินอยู่ในบนสวรรค์เลยนะเนี่ย แต่ละมื้อนะคะสระกำแพงใหญ่โอ้มี นะคะทุกคน เนี่ย ก็จะมีจุดที่หนึ่ง นะคะ พญานาคหน้าโบสถ์ที่ 2พระประธานอ๋อหลวงพ่อแดง หลังโบสถ์นะคะ พระรอบโบสถ์ พระมหามายมุนี ตักบาตร พระเจ้า108นะคะ พระศิวลีมหาราช7 8หลวงพ่อนาคปก9รูปปั้นหลวงปู่เครื่อง10อุโมงค์ดอกไม้11สระหลวงปู่เครื่อง12พระพุทธรูปปางต่างๆ13วิหารเจ้าแม่กวนอิม14ปราสาทหินสระกำแพงใหญ่15พุทธวิหารนะคะโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะเป็น EP แรกนะคะ EP นี้นะคะเดี๋ยวมาชม EP ที่2ต่อไปนะคะ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่ชมคลิปเรานะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ